สวัสดีครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์ตัวใหม่ มา ลองแกะกล่องใช้งานให้ดูกันนะครับ ว่าใช้ยังไง ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือเป็นตัว alarm สำหรับแจ้งเตือนน้ำท่วมน้ำล้นนะครับ ก็อันนี้เราสั่งมาจากใน Shopee ก็ส่งมาจากเมืองจีน ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไง มีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูเลย อ่านะครับ นี่ในกล่องนะครับ ก็เป็นสีขาวๆ แบบนี้ นะครับ นี่ไม่หนักมากนะครับ หน้าตาดูดี นะครับ มีสาย มีตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ มีคู่มือ มีตัว กาว สองหน้ามาให้นะครับ ก็เราเอาไว้ก่อนนะครับ คู่มือ คู่มือก็เป็นภาษาจีน นะครับ ก็คงไม่ต้องดูอะไร ก็เดี๋ยวเราลองมา ดูว่า เราจะใช้งานยังไง ยากง่ายแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ เปิดใส่ถ่านนะครับ เป็นถ่าน เก้า โวลต์ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็น on off นะครับ อันนี้ on อันนี้ off งั้นเดี๋ยวเราลองใส่ถ่านกันดูนะครับ นี่เราก็เตรียมถ่านไว้แล้วนะครับ ก็จะมีด้าน ซ้ายนี่จะเป็นขั้วลบ ด้านขวาเป็นขั้วบวกนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลย ด้านนี้ บวกด้านนี้นะครับ ลบด้านนี้ก็ใส่ไปปึ๊บ แล้วก็ ปิด เราต้องใส่ เราต้องกดไว้นิดนึง แล้วก็ ใส่ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ เปิด อ่า เดี๋ยวเราลองมาแกะ ดูว่า พอเราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว เราเปิดออนเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานของมันเนี่ยจะทำยังไง แล้วก็มันจะแจ้งเตือนแบบไหนนะครับ เราก็เตรียมน้ำไว้ละวันนี้ ว่าถ้าเกิดว่า อ่า ตัวเซ็นเซอร์ของตัวที่จะแจ้งเตือนเนี่ย โดนน้ำเนี่ย มันจะดังแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองแบบจุ่มแบบ โดนนิดนึงก่อนนะครับ อ่า พอโดนน้ำปุ๊บ เสียงดังเลย โห ดังมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปิดกันก่อน ก็ เสียงดังมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เสียงหยุด เราก็กดปิด เดี๋ยวถ้าเราเปิดมาใหม่ปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ เสียงดังมากเลย รับรองว่าใครที่ ลืมเปิดน้ำหรือว่าเปิดน้ำไว้แล้วไม่ได้ดูบ่อยๆ กลัวน้ำจะล้นนะครับ หรือไม่อยู่บ้านเนี่ยเราเปิดน้ำหรือกลัวก๊อกน้ำรั่วน้ำรั่วอะไรต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยน่าจะดีเลยนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยดังชัดเจนนะครับ เราไม่อยู่บ้านเนี่ยหรืออยู่ไกลเราได้ยินแน่นอนว่ามันมีเสียงแจ้งเตือนเรานะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึงร้อยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเสียงดีตัวเล็กแค่นี้เองนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไปติดในที่ที่ในห้องน้ำก็ได้ หรือว่าในที่ที่เราอยากจะป้องกันการน้ำล้นน้ำท่วม น้ำซึมอะไรต่างๆนานา ก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ทุกคนนะครับ ก็ลองหาซื้อมาใช้ดูราคาไม่กี่สิบบาท แต่ว่าใช้งานได้ดีเสียงดังนะครับ เอ่อ เดี๋ยวถ้ายังไงมีอุปกรณ์อื่นๆคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ